ครับมีการประชุมอาเซียนกันทั่วโลกจับตานะครับหนึ่งในตัวแทนก็คือฝั่งของไทยเองเนี่ยก็ไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ไปร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะครับซึ่งปีนี้ครั้งนี้เนี่ยครั้งที่ 57 แล้ว แล้วก็การประชุมระดับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นที่กรุงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับ มีการหารือเกี่ยวข้องกับกรอบอาเซียน สถานการณ์ในภูมิภาค แล้วก็สถานการณ์ทั่วโลกคุณมาริศเนี่ยเปิดเผยว่าในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนตอนหนึ่งได้มีการพูดคุยถึงสถานการณ์ในตะวันออกกลางอิสราเอลฮามาสซึ่งหลายประเทศได้ยืนยันแล้วก็เรียกร้องสนับสนุนให้มีการพูดคุยยุติการกระทำที่นำไปสู่การขยายตัวของปัญหามากขึ้นแล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาพูดคุยแก้ไขปัญหาเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันโดยเฉพาะตัวประกันคนไทย 6 คนนะครับซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์ได้พูดในที่ประชุมว่าคนไทย 6 คนถือว่าเป็นคนของอาเซียนดังนั้นอาเซียนควรพูดเป็นเสียงเดียวกันเมื่อเพื่อนอาเซียนได้รับผลกระทบนะครับขณะเดียวกันคุณมาริศยังได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาเมียนมาอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะครับในที่ประชุมโดยการผ่านการพูดคุยอย่างสร้างสรรค์ซึ่งในที่ประชุมสนับสนุนให้ไทยมีบทบาทมากขึ้นและไทยเองก็มีการเสนอให้มีการเปิดกว้างการพูดคุยมากขึ้นกับ ผู้แทนพิเศษของกลุ่มต่างๆเพราะเห็นว่าการเปิดกว้างนั้นเป็นโอกาสการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบกว้างขวางครับ
และอย่างที่เรียนเราไม่ได้ต้องการเข้าไปมีส่วนในการแก้ปัญหาเพราะในท้ายที่สุดแล้วพม่าก็ต้องเป็นการต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง อาเซียนได้พูดให้พม่าได้เข้าใจว่าเราพร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อให้พม่าได้สามารถ <coughs> แก้ไขปัญหาของเขาได้ด้วยตัวเอง อย่างที่ทุกคนก็คงทราบแล้วเราก็พูดในเรื่องของเมียนมา Let Myanmar Own Solution เพียงแต่ว่าเราต้องการอำนวยความสะดวก facilitate ให้เกิดการหารืออย่างสร้างสรรค์ร่วมกัน นอกจากเรื่องของ Special Envoy ของ องค์กรหรือประเทศต่างๆที่เราสนับสนุนแล้วเราก็ ยัง เสนอให้มีการ พูดคุยหรือ Open End ไม่ใช่เพียงแค่ Troika ก็จะเป็น Troika Plus หรือเปิดกว้างเพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มี เขตแดนเชื่อมติดต่อกับประเทศพม่าได้มีโอกาสเข้ามาแสดงความเห็นเพื่อให้พม่าได้รับรู้ว่าเขามีเพื่อนนะครับไม่ใช่ว่าเขาโดดเดี่ยว นะครับ
การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งนี้นะครับก็เป็นโอกาสของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับได้พบปะกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก็จะมีการหารือความคืบหน้าดำเนินการต่างๆในกรอบของอาเซียนนะครับแล้วก็ยังจะได้พบปะกับประเทศคู่เจรจา 11 ประเทศกรอบการเจรจากว่า 17 กรอบการเจรจานะครับที่จะได้พบปะกันก็จะมีทั้งอังกฤษสหรัฐสหภาพยุโรปจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นซึ่งก็จะผลักดัน ในประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งไทยก็จะเป็นผู้ประสานงานของอาเซียนในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงจะผลักดันให้ประเทศอาเซียนกับคู่เจรจาต่างๆ สนับสนุนไทยในวาระความยั่งยืนนี้ด้วยนะครับ ส่วนผลลัพธ์การประชุมครับจะมีการรับรองเอกสารความร่วมมือกัน 4 ฉบับนะครับ อาทิแถลงการร่วมของรัฐมนตรีอาเซียนกับสหราชอาณาจักร การเชื่อมโยงอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน รวมไปถึงแผนความร่วมมือยุทธศาสตร์ รอบด้านอาเซียนออสเตรเลีย แถลงการร่วมระดับรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาทุ่นระเบิดที่เป็นปัญหาใหญ่ในหลายประเทศของอาเซียน รวมทั้งชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีแถลงการอนุสัญญาความร่วมมืออาเซียนรัสเซีย 20 ปีครับ